สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการรักลูกถูกทางนำเสนอหนังสือที่ครอบครัวน่าจะนำมาให้กับเด็กๆที่เป็นเยาวชนในบ้านแล้วครอบครัวได้เรียนรู้แล้วก็อ่านร่วมกันหนังสือเรื่องเรียนรู้จากพระเจ้าแผ่นดิน วันนี้ดร.ณัฐ สยามวาลาเป็นผู้ที่ย่อหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้เราฟังว่าทำไมครอบครัวไทยน่าจะอ่านร่วมกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยถึงหนังสือเรื่องเรียนรู้จากพระเจ้าแผ่นดิน โดยศาสตราจารย์แมนเฟรด คราเมส ชาวเยอรมัน ซึ่งได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานาน เขาได้สังเกตพระราชกรณียกิจและพระจริยวัตรของในหลวงร.9 อย่างละเอียดและรู้สึกชื่นชมซาบซึ้งเป็นอย่างมากเรามาลองฟังตัวอย่างจากในหนังสือกันนะคะ ศาสตราจารย์แมนเฟรดกล่าวว่าผมคิดว่าเป็นการไม่รับผิดชอบที่จะนั่งนั่งนอนนอนใช้ชีวิตอย่างสบายและให้คนคนเดียวทำงานหนักเพื่อแก้ปัญหาดูแลคนทั้งประเทศท่าทีเช่นนี้เป็นสิ่งที่แสดงถึงความไม่เคารพต่อพระองค์ ประเทศหลายประเทศในโลกจะดีใจมากถ้ามีพระมหากษัตริย์เช่นนี้แต่คุณเองเป็นคนไทยมีพระองค์เป็นกษัตริย์แต่ถ้าไม่ได้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์จากท่านมาใช้เลยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ทุกคนควรจะเรียนรู้จากพระองค์เพื่อนำความรู้นั้นไปช่วยคนอื่นไม่ใช่แค่เพียงแขวนพระบรมฉายาลักษณ์ไว้ในบ้านเท่านั้น และเราควรถามตัวเองว่าในฐานะปัจเจกบุคคลเราได้ทำอะไรที่เป็นรูปธรรมเพื่อโลกใบนี้ตามแนวพระองค์ท่านหรือยัง สุดท้ายผมแน่ใจว่าพระองค์ท่านคงจะปลื้มปิติและมีความสุขอย่างยิ่งที่พระสกนิกรได้ดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทไม่ใช่เพียงแสดงความจงรักภักดีทางวาจาเท่านั้น ฝรั่งพูดค่ะ
ครอบครัวไทยของเราท่านนึกถึงว่า ในครอบครัวของเรามีคนที่ทำบทบาทในเรื่องเหล่านี้สำนึกถึงการอยู่ร่วมกัน การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสงบด้วยความสามารถด้วยความเพียรด้วยความอดทนด้วยความรักต่อกันและกันครอบครัวไทย ในจำนวนถึงเกือบ20 ล้านครอบครัว จะอยู่ร่วมกันอย่างไร ตัวครอบครัวจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆที่เกิดตามมาได้เห็นว่าการอยู่ร่วมกันดีๆทำอย่างไร หนังสือเรื่องเรียนรู้จากพระเจ้าแผ่นดินของเราก็เป็นเนื้อหาแบบนี้ครอบครัวก็ควรจะหามาอ่านเรียนรู้พูดคุยร่วมกัน พบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ